เกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงไป
ถ้าถามว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้หนูก็ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงไปแต่รู้แค่ว่า
อือๆๆ
ครั้งสุดท้ายที่เขามาคือ วันที่สามธันวาวันเกิดพี่เก๋ เขามากับช่อดอกไม้
ที่ครั้งสุดท้ายที่เจอเขาอะ เขาทำงาน แล้วเขาก็มาวันเกิดน้องสาวเขาคนเนี้ย
อืม
มาวันเกิดที่ สาม ธันวา
แล้วเขา เขาได้บอกไหมว่าก่อนที่เขาจะมาเนี่ย ก่อนที่เขาจะออกจากงาน งานวันเกิดมาเนี่ย เขาบอกเขาจะไปไหนต่อ หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่บอกค่ะ เพียงแต่บอกให้ดู บอกให้ ให้ดูลูก แต่ก็ส่งตังค์ให้
อืม ส่งตังค์ให้
เขาก็ให้ ให้ตังค์ ให้อาทิตย์ละพัน ละพัน
อืม หลังจากเขากลับมายังส่งให้อยู่ไหม กลับจากวันเกิดมายังส่งอยู่ไหม?
ยังส่งให้อยู่ตั้งหลายเดือนน่ะค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็หายไปเลย
อ๋อ เราเริ่มรู้สึกผิดปกติ
แต่เขามาทีไรเขาก็พูดดีอะ
ตอนไหน?
เขาก็ร่าเริง เขาไม่เคย ไม่เคยเห็นเขาว่าจะทุกข์จะอะไรเลย คนที่บ้านคิดถึงกันหมดเลย บางคนก็คิดว่า เขาอาจจะเสียไปแล้วก็ได้ เพราะนานเหลือเกิน
อืม
แม่ยังคิดว่าเขาเสียเลย ทุกวันเนี้ย เพราะว่าปกติเขาไม่เป็นแบบนี้ หายไปเฉย ๆ อย่างเงี้ย
เป็นไปไม่ได้
ค่ะ แล้วจะทำงานที่ไหนเขาก็จะต้องมาที่บ้าน แต่นี่อยู่ ๆ หายไปเลยอะค่ะ มันก็อยากให้กลับนะคะ ถ้าได้ดูอยู่อยากให้เขากลับมา ทำบุญก็นึกถึงแต่เขาน่ะค่ะ ก็ภาวนา ถ้าเขายังอยู่ก็ขอให้เขากลับ
อืม
ถ้าเขาเสียไปแล้วก็ที่แม่ทำบุญ ลูกก็รับไป คิด คิดแค่เนี้ยจ้ะ
อืม
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหั วใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่ง รักนี้